หากซุปเปอร์แมนเป็นโจร เฮ้ยตายสิอยู่ในคุกนี่มา10 วันแล้ว อะไรอ่ะ เจ้าว่าไปนี่มันของใครวะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ MrPhaNu กับเกม Robber Bob นะครับผมในเรื่องอะไรข้าม เกมนี้ก็เป็นเกมขโมยขโจรนั่นแหละครับผมเกมขโมยขโจร แต่ว่าผมใส่ชุดซูเปอร์แมนก็เลยตั้งชื่อคลิปว่าหากซูเปอร์แมนเป็นโจรนั่นเองซึ่งเอาจริงๆว่า The Flash น่าจะเหมาะกว่านะแต่ไงได้ บักเฉย เมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ โอเคแค่นี้ก็ easy น้อง easy มากเลย โอเคก็ไปด่านต่อไปกันเลยนะครับผมด่านต่อไปน่าจะเป็น ด่านยายนะ ซึ่งก็ โอ้ จับผมไม่ได้สิไอ้ยายโง่ฮ่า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 หัวเราะได้ปอบมากเลยผม โอเคเล่นแบบดีๆแล้วก็ได้ ให้ตายเถอะ ก็ด่านเล็กแรกก็ง่ายๆนะแต่ด่านหลังๆบอกเลยว่ามันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะต้อง มาซูมเข้าซูมออก ซูมเข้าซูมออกอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ไหมอันนี้ค่อยๆผ่อนคลายหน่อยนะฮะ ด่านหลังๆนี่คือแบบ ให้ตายเถอะ โอเคยายโง่นะฮะยายค่อนข้างหูหนวกนะฮะแก่แล้วนะฮะแต่ทุกตัวในเกมก็หูหนวกกันหมดนะฮะไปละเฮ้ยทำอะไรอะเมื่อกี้ ก็ไม่รู้นะฮะว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะในด่านเมื่อกี้แต่ก็ช่างมันเถอะครับผม ยายค่อนข้างโง่เลยนะพ้นโง่มากเลยไปดีกว่า อี โอเคนะครับผมด่านนี้ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างจะเงียบนะฮะเราต้องเงียบนะฮะถ้าเราวิ่งตรงนั้นก็คือแจ้งตำรวจมาจับเลยนะครับจับอะไรอะจับหามนะครับผม โอเคนะครับผมด่านนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะผมพวกเรามีเป็นซุปเปอร์แมนนะซุปเปอร์แมนเมื่อเป็นโจร ผมไม่แน่ใจว่ามีคนดูเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเกมนี้จะมีคนดูอีกไหมแต่ถ้าไม่มีคนดูก็ช่างมันส่วนใครมาดูก็ระวังโทรศัพท์ที่บ้านท่านให้ดีแล้วกันเพราะผม จะไป แจกเงินแบบมิสเตอร์บีที่บ้านท่านแล้วกันเดี๋ยว ถ้า ผมจะไปขโมยไม่ เราจะเป็นคนดี สีธัญญาเอ้ยอะไรผมพูดอะไรลงไปเนี่ย เพราะว่ามันก็ง่ายนะแต่ทำไมผ่านยากจัง อย่างที่บอกไปนะครับผมไอคนในเกมค่อนข้างจะว่า หูหนวกตาบอดนะผม เอาจริงๆ โจรบ้านไหนโหดขนาดนี้วะเนี่ย ไปเลยน้อง ทำให้งง แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะสร้างสองประตูทำเพื่ออะไรถ้าเอาตามความเป็นจริงแต่ถ้าตามในเกมก็มันคือเกมฮะเราไม่ต้องคิดมากหรอก ทำให้งง และก็จากไป มองไม่ทันละสิไอ้น้องเอาละ เดินดุมๆเข้าไปไม่มีใครเห็นตาบอดหรือเปล่าไปแล้วไอ้ยาย โอเคนะเราก็มาถึงด่านนี้กันแล้วนะซึ่งก็ใกล้จบแล้วแหละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว ไอ้นี่ก็สเต็ปโจรนะผมต้นข้างตีนเบานะครับตีนโจรตีนเบาที่เป็นซูเปอร์แมนด้วย โอเคก็อาจจะแปลกๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันฝนตกแล้วฮะทำให้มีเสียงฝนซาเข้ามาแต่ก็ ไปละมองไม่เห็นทันหรอกผมคือซูเปอร์แมนที่เป็นโจรด้วยโอเคด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมันก็แค่บอกว่ามีหมาแล้วก็ขโมยนะครับอย่างเงียบๆอย่าให้หมาตื่นเดี๋ยวเจ้าของมาอะไรประมาณนี้ ง่ายๆไปละ โอเคคำสอนของด่านนี้จะได้ใช้ประโยชน์นะผมว่าหมามันจะตื่นแล้วทำให้ยายนะผมรู้นะแต่ว่า ผมทำการปิดประตูใส่หมาก่อนที่หมาจะเห่าให้ยายได้ยินก็แค่นั้นเองง่ายๆวิธีแก้ง่ายๆแต่ด่านหลังๆเนี่ยมันจะแบบว่าค่อนข้างลำบากกันนะ ถ้าเล่นเนี่ยจะรู้ว่าหลังๆเนี่ยมัน ได้เวลาล่อลวง มองไม่เห็นเพราะผมเร็วเกินไป ไปน้องไปแล้ววิ่ง เอาแล้วมันเห็นทำไมน้องบ่าวเออผ่านก่อนผ่านก่อนดีกว่าไปแล้วไอ้น้องวิ่ง ให้ตายโอเคเอาใหม่คราวนี้แบบฟุกโอ้ รอบ3โอเคครับผมจะพูดว่า เอาใหม่แบบฟูลเกมนะผมแบบไม่ตัด หรืออาจจะตัดไม่ทราบได้แต่ก็นั่นแหละครับ อาจจะเป็นทั้งสองอย่างแต่ว่าผมน่าจะไม่ตัดแหละพูดขนาดนี้แล้ว แล้วโอ้โหฝนมันแบบว่าค่อนข้างแย่เลยนะฮะแล้วผมรีบนะฮะผมรีบผมขี้เกียจนะฮะผมว่าจะพากตอนฝนงี้ไปแหละ ซึ่งผมก็ต้องสู้กับเสียงฝนนะฮะซึ่งคนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนแล้วมันจะไม่ค่อยได้ยินนะผมก็ต้องทำใจนะผม ทำใจอย่างรุนแรงด้วย ตำรวจนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าตำรวจ อยู่ที่นี่ทำไมอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันโรงพักไม่ใช่โรงพักป่ะเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันนะ ประตูสงสัยสิว่าประตูเปิดได้ยังไง มันไม่ได้ยินเลยนะผมว่าผมเดินอยู่ค่อนข้างตีนเบานะตีนค่อนข้างเบา นี่สเต็ปโชว์โหดเอาจริงก็ไม่โหดขนาดนั้นหรอกฮะใครๆก็ทำได้เฮ้ยหายใจเริ่มไม่ทันแล้วตายเออ ไม่เห็น ผมคือนินจา ที่เป็นซูเปอร์แมนและเป็นโจรด้วย สำคัญเลยซูเปอร์แมนที่เป็นโจร สำคัญอย่างยิ่ง ตรงนี้ทำเหมือนเมื่อกี้ ไม่เสี่ยงดีกว่า มันเมื่อกี้ผมยังตกใจเลยว่าเฮ้ยมันไม่เห็นได้ยังไงวะ นะเมื่อกี้มันมองเป็นเครื่องบินหมดเลยซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันมองเป็นเครื่องบินได้ยังไง แต่จะไปแล้วไอ้น้อง พูดอะไรแล้วว่าลืม โอเคก็มา <coughs> ด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็เราจะมาปล้นบ้านของผู้มีพระคุณที่ช่วยเราซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จะมาปล้นทำไมวะเนี่ยไม่อ่านเนื้อลงเนื้อเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะผมไม่รู้เรื่องนะ นี่การ Skibidi Toilet เดี๋ยวช่างคำพูดผมเมื่อกี้เลยครับ โอเค มาอยู่ตรงนั้นนะรอนมาตรงนี้ ไอ้น้อง จะเรียกว่าอะไรดีไอ้ลุงดีกว่า น่าจะอายุเยอะแล้วดูจากหน้าตาเนี่ยน่าจะลุง แล้วก็แจ้งตำรวจจับนะผมจับอะไรอะจับหามนะผมโอเคแจ้งจับหามเข้าโรงพักเลยนะครับผม โอเคมองไม่เห็นหรอกว่าผมมันเร็ว เร็วแล้วก็บินเลย โอเค ก็อาจจะเสียงดูไม่ค่อยมีแข็งๆไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่ ตอนนี้มันตอนกลางคืนนะฮะ มาพากตอนกลางคืนให้ตายเถอะ โดนจับแล้วนะครับผม โดนจับแล้วจับหามนะครับผม โอเคก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ซูเปอร์แมนเมื่อเป็นโจร จะพูดอะไรต่อแล้วผมลืมอีกแล้ว ผมไปเจออะไรแปลกๆมา ฮะ